สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการนำค่า Set Point นะครับของ Panel Meter นะครับ ขึ้นมาเปลี่ยนบนหน้าจอนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปเปลี่ยนที่ฟังก์ชันที่ 6 นะครับผม ซึ่งวิธีการ Set Point นะครับ โดยการนำมาขึ้นมาเปลี่ยนบนหน้าจอนะครับ สามารถเซตได้ดังนี้นะครับ โดย Panel ตัวนี้ก็จะเป็น Panel PAXT Thailand นะครับ ที่รับค่า Sensor ประเภท Temp Sensor นะครับ ไม่ว่าจะ RTD หรือ Thermocouple นะครับผมวิธีการเซตนะครับให้กดพา1ครั้งครับ แล้วไปที่ฟังก์ชันที่3-LOC ตัวนี้นะครับ กดพาเข้าไปครับ ไปที่ Set Point 1 นะครับ เปลี่ยน LOC ตรงนี้นะครับ เป็น ENT นะครับผม ซึ่งเราสามารถกำหนดรูปแบบของ Set Point อื่นๆ ก็ได้เหมือนกันนะครับผม หลังจากนั้นนะครับให้ใส่ password นะครับ เป็นเลขใดๆก็ตามที่มากกว่า 0 นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมกำหนด 1 นะครับผม กดจนจบโปรแกรมนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงค่า Set Point บนหน้าจอได้แล้วนะครับผม ซึ่งผมสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามที่ผมต้องการทุกครั้งที่ต้องการเปลี่ยนค่า Set Point เลยครับ นี่ครับก็เป็น 50 ที่ผมตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ต้องการ 50 นะครับ ต้องการเป็นค่าอื่นเราก็สามารถเปลี่ยนตามที่ต้องการได้เลยนะครับผม ซึ่งวิธีนี้ก็จะเป็นสามารถดึงค่า Set Point ขึ้นมาเปลี่ยนได้ตามต้องการนะครับ ขอบคุณมากครับ